กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยในการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะการเรียนออนไลน์ ตัวนี้มีชื่อว่า OneNote นะครับ OneNote เป็นหนึ่งในโปรแกรมชุด Microsoft Office นะครับ ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์เนี่ยสามารถใช้งานโปรแกรมนี้ได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะซื้อตัวนี้ไว้เป็นแพ็กเกจของมหาลัยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง มันสามารถที่จะ organize เอกสารนะครับ บริหารจัดการเอกสารแยกหมวดหมู่เป็นรายวิชา สามารถจัดการเอกสารเลคเชอร์ได้นะครับ ไม่ว่าคุณครูอาจารย์จะให้มาเป็น PowerPoint หรือ พี ดี เอฟ หรือไฟล์ Word Excel อะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะนำเข้ามาในโปรแกรมนี้แล้วเอามาขีดเขียนพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ บันทึกเสียงได้นะ เราลองไปดูกันครับว่าเราจะใช้มันในการเรียนได้ยังไงนะครับ อันนี้นะครับเมื่อเราเปิดโปรแกรม OneNote ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ล็อกอินนะครับด้วย Account ของสถาบันการศึกษานะครับพอเราล็อกอินเข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะมีเจ้าตัวโน้ตบุ๊กไว้ให้เรา เราสามารถที่จะเพิ่มได้ด้วยการคลิกลงมาเนี่ยนะครับ ข้างล่างนะครับ เลือก Add Notebook ครับ สมมติว่าผมจะ ทำเกี่ยวกับวิชาในเทอมนี้นะครับ ผมให้ชื่อว่า สองห้าหกสามขีดหนึ่ง นะครับ ก็คือเทอมหนึ่ง สองห้าหกสาม ผมตั้งชื่อโน้ตบุ๊กขึ้นมาเลย มันก็จะมีชื่อโน้ตบุ๊กเราอยู่ข้างบนนะครับ สองห้าหกสามขีดหนึ่ง ในโน้ตบุ๊กมันจะมีอะไรบ้าง มันจะมี section นะครับ มีหลาย section แล้วก็มีกลุ่มของ section ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีหน้าของในแต่ละ section นะครับ เดี๋ยวทดลองทำดูครับ ผม rename section หนึ่งว่า section หนึ่งผมตั้งชื่อว่าวิชาออกแบบห้านะ ผมเพิ่ม section ขึ้นมานะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็คือ section แต่ละ section นะครับ อยู่ในสมุดเล่มนี้นะครับ มันเหมือนเป็นโฟลเดอร์ใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นโฟลเดอร์ย่อยใช่ไหมครับ แล้วไฟล์อยู่ตรงไหนครับ ไฟล์คือตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าผมมาที่ วิชาออกแบบห้านะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นี้นะครับ เลือกเพจนี้ขึ้นมา สมมุติว่าวันนี้ผมมีเรียนวิชาออกแบบห้านะครับ เนี่ยนะครับ เราพิมพ์ลงไปตรงนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นมาเปลี่ยนชื่อเพจตรงนี้ให้เลยนะ โอเค ทีนี้ตรงนี้เราสามารถทำอะไรบ้าง สมมุติเรานั่งเรียนไป เราก็สามารถที่จะจดบันทึกอะไรต่างๆได้นะ จดบันทึกเปลี่ยนฟอนต์อะไรได้ทั้งหมดนะ เราสามารถที่จะทำให้มันเป็น to do list ได้นะครับ to do เช่นว่า ส่งการบ้านด้วย แล้วก็อ่านบทที่หนึ่ง ตรงนี้เป็น to do list นะครับ เมื่อเราทำงานเสร็จแล้วเราสามารถที่จะมากดเช็คเช็คได้ว่าเราทำแล้วอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับ เราสามารถที่มาที่เมนู insert นะครับ เมนู insert ทำได้ตั้งหลายอย่าง เช่น การแทรกตารางนะครับแทรกตารางได้ลงไปปุ๊บเนี่ยนะ ก็ใส่ของในตารางได้นะฮะ อันนี้ทำได้ง่าย ๆเลย ทีนี้ความเจ๋งของมันก็คือเราสามารถที่จะ insert ไฟล์ได้นะครับ มาที่ไฟล์นะครับ ผม insert ไฟล์ลงมาแบบนี้นะครับ สมมุติว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่อาจารย์เขาแจกในห้องนะครับ มันก็จะเข้ามาเป็นเหมือนเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะเขียนลงไปได้นะฮะ เวลาเราเลคเชอร์ใช่ไหมครับ เราอาจจะมีจดโน้ตว่าตรงนี้ เราอาจจะต้องการที่จะไฮไลท์นะครับในไฟล์ของเรา มีปากกาหลาย ๆ สีหลาย ๆ แบบด้วยนะครับ เวลาจะซูมเข้าซูมออกทำไงครับ กดปุ่ม Control ค้างไว้แล้วก็ scroll เมาส์นะครับ ซูมเข้าซูมออกได้แบบนี้เลยนะครับ สะดวกมาก ๆ แล้วก็มันก็มีเครื่องมือต่าง ๆ ให้เราได้อีกเยอะเลยนะครับ เราต้องการเพิ่มพื้นที่ว่างเงี้ยนะเออเราก็เลื่อนลงมาได้ อย่างเงี้ยนะครับ อ่า มันก็ไม่หายไปไหน แต่มันเพิ่มพื้นที่ให้เราเขียนได้นะ ยิ่งถ้าใครมี Wacom นะครับ หรือใช้แท็บเล็ตนะครับ ตัวนี้มันสามารถที่จะรันบนแท็บเล็ตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล ไอแพด นะครับ หรือตระกูลที่เป็น Android ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับ การเขียนในแท็บเล็ตเนี่ยมันเขียนง่ายกว่าเขียนด้วย Wacom ด้วยนะ แล้วมัน sync กันนะครับ หมายถึงว่าเราใช้ Account เดียวกันอย่างเงี้ยนะ เวลาเราเขียนใน ไอแพด เนี่ย พอเรามาเปิดในคอมพิวเตอร์ มันก็จะขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ผูกติดอยู่กับ Ecosystem เดียวนะครับ ความเจ๋งของมันก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น ไอแพด หรือโทรศัพท์อะไรก็ตามนะครับ เวลาเราลงแอป OneNote ลงไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ sync กันได้ทั้งหมดนะครับ เอกสารเราเปิดดูได้จากทุก device เปิดดูได้จากทุกที่นะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ Mac ใช้ Linux ใช้ Windows ใช้อะไรก็ตาม อ่าสมมติว่าวันนี้เอกสารนี้อาจารย์เขามีบรรยายด้วยนะครับ เราอยากจะอัดเสียงลงไปนะครับ มาที่ insert ครับ insert เนี่ยมันสามารถใส่ภาพใส่วิดีโอใส่ลิงก์ได้หมดนะครับ ทีนี้ที่สำคัญคือมี audio ด้วยนะฮะอ่าตอนนี้มันเริ่มอัดเสียงแล้วนะครับ บันทึกเสียงลงไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะ ตัวเลขวิ่งวิ่งขึ้นอยู่เนี่ยนะ อัดเสียงแล้วเรียบร้อย ถ้าเราจะหยุดอัดนะครับ สมมติว่าบรรยายเสร็จแล้วนะ เราก็กด stop ไปครับปึ๊บอืมเราสามารถที่จะมากด play ได้นะ ตอนนี้มันเริ่มอัดเสียงแล้วนะครับ บันทึกเสียงลงไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะ ตัวเลขวิ่งวิ่งขึ้นอยู่เนี่ยนะ อัดเสียง เหมือนเวลาเราจดเราจดไม่ทันใช่ไหมครับ จดไม่ทันเราก็บันทึกเสียงลงไปเลยครับ บันทึกเสียงลงไปง่ายมากๆเลยนะทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากเลย โดยเฉพาะคนที่ใช้กับโทรศัพท์หรือกับ ไอแพด เนี่ยนะครับ มันก็สามารถที่จะบันทึกเสียงจากที่เราพูดเองเนี่ยได้ง่ายๆเลยอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีไมโครโฟนใช่ไหมครับ แค่ฟีเจอร์บันทึกเสียงอย่างเดียวเนี่ยเราก็แทบจะไม่ต้องใช้อย่างอื่นแล้วนะครับ มันก็คุ้มค่ามากที่จะใช้ มาดูอีกครับว่ามัน insert อะไรได้อีก มัน insert symbol สัญลักษณ์ต่างๆ พวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ insert พวก equation ได้นะครับ พวกสมการทางคณิตศาสตร์ เขียนแล้วแปลงเป็น math ก็ได้นะ สมมติว่าผมจะเขียน อ่า แล้วผมจะเปลี่ยนมันให้เป็นสมการทางคณิตศาสตร์นะครับ ผมก็เลือกนี้ ปึ๊บ ก็เลือก lasso tool เนี่ยนะ เสร็จแล้วเลือก math นะครับ เนี่ยมันก็จะแปลงให้เราเลยนะครับ ไอ้ที่เราเขียนเนี่ย ถ้าไม่ถูกนะครับ เราก็มาเขียนแก้ไขได้ เนี่ยตัวนี้เราหมายถึงอะไร เนี่ยเราอาจจะหมายถึงตัวนี้มากกว่า อ่า เนี่ยถูกแล้ว ถ้าถูกแล้วปุ๊บ เราก็เลือก Ink to Math ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนที่เราเขียนให้เป็นสมการคณิตศาสตร์ได้เลย อย่างเงี้ยนะครับ มันเฉียบมากเลย มาที่ insert นะครับ เราสามารถที่จะ insert ตัวสติกเกอร์ได้ด้วยนะครับ มันมีสติกเกอร์ให้เราเลือกเยอะแยะนะครับ เนี่ยนะ มีสติกเกอร์ให้เราเลือกที่จะช่วยในการเขียน เราแก้ข้อความในตรงนี้ได้นะครับ สมมติผมเอาอันนี้ อ่า ก็มาแปะสติกเกอร์ไว้นะฮะ ทีนี้ถ้าบางคนรู้สึกว่า เอ้ย ข้างซ้ายมันเกะกะจังเลยทำยังไง กดตรงนี้ครับทีเดียวเลย ปึ๊บ อ่า มันจะซ่อนหมดเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมีพื้นที่เยอะแยะมากเลยนะครับ เรากด Control ค้างไว้ แล้วก็กดขยายนะครับ ซูม ตืดตืดโอ้ เนี่ยนะครับ ขยายใหญ่ได้เลยนะ ใช้ได้ง่ายๆมากๆ จะเปิดกลับมาที่เดิมทำไงครับ กดอีกทีครับ แค่นี้เองนะฮะ อ่าทีนี้สมมติว่าสัปดาห์นี้เสร็จไปแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าเรามาใหม่เรามากด add page ข้างล่างนี้ครับ อ่าสมมติว่าครั้งที่สองเราเรียนเรื่องอะไรอ่ะ เรียนเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะอ่ะพิมพ์พิมพ์ลงไป เนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างของสัปดาห์ใหม่ได้แล้ว แบบนี้ครับ ง่ายมากๆเลยนะ สมมุติว่าเปลี่ยนวิชามาเรียนอีกวิชาหนึ่งอ้าว ก็เรียนเรื่องอะไรก็ตั้งชื่อไปนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มเลยครับ ก็จดบันทึกจดโน้ตได้เลยนะครับ จะจดโน้ตจะใส่ลิงก์ใส่ออนไลน์วิดีโออะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับ ใส่ลงไปได้ได้หมดเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะเลือกใส่ภาพจากไฟล์จากกล้องหรือว่าจากออนไลน์ก็ได้นะ สมมติเรา search รูปภาพออนไลน์มา เช่นผม search รูปภาพว่าโควิด อ่ มันก็สามารถที่จะเอาภาพเข้ามาได้แบบนี้เลยนะครับ สะดวกมากๆ เวลาจะจดโน้ตแล้วต้องการมีภาพประกอบด้วยอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆเลย ภาพเอาเข้ามาแล้วทำอะไรได้อีก ก็สามารถที่จะยืดย่อขยายได้นะครับ นะ กลับด้าน อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ rotate นี่นะครับ กลับด้านแนวนอนแนวตั้งได้นะ นอกจากนี้เราสามารถที่จะทำให้สมุดโน้ตของเรานะครับ มันสวยงามได้มากขึ้นนะครับ มาที่วิวครับ แล้วก็มาเลือกอ่า page color ครับ สมมุติว่าผมอยากได้กระดาษสีถนอมสายตาหน่อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมอยากได้ให้มันมีเส้นบรรทัดด้วยนะ อ่า เอาเส้นบรรทัดแบบนี้ก็ได้นะครับ ผม capture ภาพจากหน้าเว็บนะครับ สมมุติว่าผมจะ capture ภาพภาพนี้นะครับ กด Shift Windows S นะครับอ่าแล้วก็ ผม แคปรูปนี้มาปึ๊บ เสร็จแล้วผมมาที่ OneNote นะครับ ก็มาดับเบิลคลิกที่ตรงนี้แล้วก็กด Ctrl V นะครับ เนี่ยภาพนี้ก็จะมาง่ายๆในโน้ตของเราเลยนะครับ พอใช้ไปใช้ไปนะครับ สมุดโน้ตมันเยอะใช่ไหมครับ สมุดโน้ต มีหลายวิชา มีหลายหน้า มีหลายครั้งที่เรียน ทีนี้เนี่ยผมต้องการที่จะ search หา สมมติว่า ผมจะ search หาอันที่มันเป็น to do list นะฮะ นี่เห็นไหม ผมก็แค่ search หา to do ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้ว่า เอ้ย ผมมีการใส่ to do list ลงไปตรงนี้นะ สามารถคลิกได้เลยนะครับ มันก็จะหาเจอ เนี่ยนะครับ ผม search หาเพจอะไรบางอย่างเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยนะครับ มันก็สามารถที่จะหาเจอได้ว่าผมพิมพ์ลงไปที่เอกสารไหนบ้าง นะ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเฉพาะสมุดโน้ตนี้หรือว่าทั้งหมดก็ได้นะครับ ผมมีสมุดโน้ตกี่เล่ม search ทีเดียวหาเจอหมดนะฮะ ไอ้ตรงนี้นะครับปุ่มรูปนาฬิกาเนี่ยก็คือไฟล์ที่ผมเคยมีทั้งหมดนะฮะไฟล์ที่เคยเปิดไว้ในนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างผมมี comment thesis ไว้เนี่ย ผมก็สามารถที่จะเข้าถึงไฟล์ผมได้ง่ายๆนะฮะ ทีนี้เราต้องเซฟตรงไหนครับ มันไม่ต้องเซฟนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันได้บันทึกลงไปในคลาวด์อยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะมาเปิดใหม่อีกครั้ง หรือว่าไปเปิดด้วย ไอแพด ไปเปิดด้วยจากโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเจอในสิ่งเดียวกันทั้งหมดนะครับ มันก็สะดวกมากๆเลยในการที่จะใช้งานเจ้าตัวโปรแกรม OneNote อันนี้นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆ ต่อการจัดการระบบของเอกสารในการเรียนการสอน โดยเฉพาะตอนที่เราต้องใช้ทุกอย่างออนไลน์เนี่ยนะ ช่วยได้มาก รถชนถือว่าโชคร้าย แต่ว่าถ้าเดินออกมาดูรถตัวเองพังได้ ยังถือว่าโชคดีนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สุดท้ายไม่อยากจะบอกช้าง ไม่อยากจะบอกแมว ไม่อยากจะบอกหมา เพราะต้องถึงเวลาต้องบอกลาไปอีกแล้วครับ สวัสดีครับ